ค่ะ ฝากติดตามช่อง YouTube กูรูบ้างไม่รู้บ้างนะคะ แล้วก็ติดตามได้ใน Facebook Fanpage ด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ได้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สวนรถไฟนะครับ สวนวชิระเบญจทัศน์นะครับ นี่มาร่วมงานนี้ <coughs> นี่ HOKA Fly Run Bangkok สองพันยี่สิบสี่ เอาล่ะ พูดถึงความพร้อม ไม่ค่อย นะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่งานนะครับอ่ะลองดูบรรยากาศกันนิดนึงไหม เดินไปตามเสียงครับ วันนี้ก็ รับบท กระเหรี่ยงเข้าเมืองหนึ่งวันนะครับนานๆทีจะมาวิ่ง ใจกลางเมืองนะครับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่าน ชวนมาวิ่งที่นี่กันเยอะมากนะ เออแต่ว่าไม่ได้มาสักที แล้วก็ นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่จะมาทดสอบสนามเผื่อวันไหนว่างๆก็จะได้มาซ้อมที่นี่ดูบ้างนะ เอาประมาณเนี้ยเดี๋ยวไปอีกทีในบรรยากาศตรงนู้นเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ไป จุดสตาร์ทแน่นๆเลยจ้า
ขอให้สนุกนะครับ
Let's go
นี่คือ Hoka Fly Run Bangkok
ตอนนี้สตาร์ทนะครับคนก็หนาแน่นเนาะ
อย่าเพิ่งมาเด้อ ฮัลโหลฮัลโหลอย่าเพิ่งมาครับ
ไม่รู้จะถ่ายอะไรวะ แน่นมากเลย
ฮัลโหลอย่าเพิ่งปล่อยตัวนะครับ ใครไปตอนนี้ก็คือลบสิบโลนะฮัลโหลเราอยู่สนามเราก่อนเด้อ
ไปเบาๆ ซี ผมเหมือนผม เห็นน้องซีแวบๆอยู่ข้างหลัง จะเป็นการรบกวนไหมถ้าจะไปขอถ่ายน้องตอนที่ กำลังวิ่ง ลองดูไหม
ไปไหนแล้วอะ
ไปแล้วไปไปแล้วตั้งแต่แบบ
ไอ้เราไปยังไอ้เราไปยัง
โอกาสมัดฟิกก็ ชลับชลับนิดนึงนะครับ แต่ก็พอไปได้ ตอนนี้คนหนาแน่นมาก ช่วงออกตัวเนาะ เอาประมาณนี้ก่อน ไปเรื่อยๆ โอเคประมาณนี้ก่อน
เหมือนดอกไอ้นี่เลยอะ
ฮัลโหล
ดอกจำปีอุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
พักค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ไม่บอกเลยได้ไหมล่ะ
ต้องใช้สมาธิครับไม่มีใครคุยอะไรครับเนี่ย
ทำธุระเสร็จแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยครับ น่าจะมีต้องซ้ำอีกรอบ
โอ้ยต้องทำอีกรอบ ชื่อติมมี่นะคะ
ทิมมี่ครับทิมมี่
ครับติมมี่ครับ
คนที่นี่เขาไม่คุยกันเลยเนาะ ไม่เหมือนแบบแถวบ้านเราเลย คนกรุงเทพเป็นอย่างเงี้ย
อ้าว เราไม่ใช่คนกรุงเทพ
เราคนนนทบุรี
เราคนที่ไหนเราคนทุกที่
เป็นจุด checkpoint ครับ checkpoint ที่ สี่โลนิดๆนะ ไปต่อ มีวิวเป็นเรือเป็ด โอเค เหนื่อย ตอนนี้ก็ แปดกิโลแล้วครับ เพจเฉลี่ยรวมเจ็ดหนึ่งห้า รู้สึก หมดแล้วอย่างสิ้นเชิง ก็เลย ขอเปิดนั่น ก็เลยขอ เก็บแรงไว้ วิ่ง สวยๆ เท่ๆ เอารูปตอนเข้าเส้นชัยแล้วกันนะ ครับ ตอนนี้ก็ time to walk time to walk อย่า ภาษาไทยยังพูดไม่ชัดนะกระแดะภาษาอังกฤษ เดินไปเรื่อยๆครับ จนคิดว่าระยะประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยเนี่ย จะวิ่งเพสสี่ครึ่ง จริง ไม่เชื่อเหรอ ไปดู ประมาณ สามร้อยเมตรสุดท้ายครับ
อะไรนะครับ
เอวเป็นยังไงบ้างคะ
ฝั่งเทลรอคนมาเปลี่ยนรองเท้าครับ รออยู่นะครับแล้วคนเยอะครับสุดยอดไหมวันนี้
เข้าเส้นชัยแล้วนะ เข้าเส้นชัยแล้วนะ
เดี๋ยวคนเป็นพาหลายคนไปลุย trail หน่อยนะฮะ ได้เลยนะครับใครที่ตอนนี้ลองรองเท้าได้นะครับทุกคน
โอเค
อ่า
นี่คือเส้นชัยหรือเปล่า
ทำไมยังไม่มีใครมาเลย
นี่คือเส้นชัยหรือเปล่านะ
มาลองรองเท้าหน่อยเร็ว Speedgoat หกครับ
ตอนตอนนี้เขาอาจจะกินข้าวกันอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงพัก
มาลองกันหน่อย ลองลองเออบางคนก็เพิ่งเข้ามาครับ
อ่า
ลองได้ฟรีนะฮะ
สำหรับช่วงนี้นะคะนักวิ่งท่านไหนที่อาจจะ
ต้องมีคู่ไหม
พักแล้วหายเหนื่อยแล้วนะคะทานข้าวเสร็จแล้วอยากจะไปลองรองเท้านะคะ
อ่ะได้ได้ได้
สามารถลองรองเท้าได้เลย
ทุกคนครับ นี่เลยครับยูนิคมาดื่มชากัน นะครับมารับฟรีนะ
อันนี้
มารับได้ฟรีเลยนะครับฝั่งนี้นะครับนอกจากคุณจะรับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโยเกิร์ตแรกนะครับ
ครับ ครับ
ลาโรสโพเซอะมิโนไฟเคิลพอกลิโซเวตเมจิกไฮโปรตีนแล้วมานี่นะครับยูนิคครับนี่ครับ
โอเค งานนี้ไม่มีเหรียญนะครับจะได้เป็น เข็มกัด HOKA แทน
เดี๋ยวคุณช่วยขายผมนี่ครับมาเลยครับแจกแบบไม่อั้นเลยนะมาเลยแจกแบบไม่อั้นนะครับชาเขียวชิคอั้นมาเลยครับ
เนาะ เข็มกัด HOKA คูปองอาหาร
มีสูตรหวานน้อยด้วยนะฮะ
เป็น เป็นลักษณะเข็มแบบ
อยากรู้ว่าชากับคุณแจกอันไหนหวานกว่ากัน
magnet อะ เดินไม่ถูกเลยทีนี้ อ่ะเดี๋ยวดูเวลากันนิดนึงครับ
กินข้าวหรือยังครับสำลักครั
ดูเวลาวันนี้กันนิดนึง
สดชื่นมากเลยพูดตรงนี้
ค่ะ
ชาครับใครยังไม่ได้รับชานะ
ชาที่สดชื่น
แจกฟรีนะพี่นะแจกฟรีครับแจกฟรี
เดี๋ยวนะ อ่าลองดูเวลากันหน่อยครับ
ทางยูนิตครับ
ปัง
คืออันนี้น้ำตาลน้อยนะครับ
ตั้งค่าการรับรู้วันนี้เหรอ
อร่อยด้วย นะครับ มีคาเฟชินด้วยเนาะ
ตอนนี้ทางอะมิโนไวทัลก็แจกเหมือนกันค่ะคุณทิว
เช้าเช้าคือรับไว้ก่อนอาจจะไม่ดื่มตอนนี้ก็ได้เนาะรับไว้ก่อน
สำหรับผม ค่อนข้างหนักเลยนะ
กลับไปดื่มที่บ้านกันได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับ
โอเค
ฟรีครับพี่
คุณรู้สึกอย่างไร
มารับได้เลยครับ
อ่ะหน้านี้แล้วกัน
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับมารับเลยครับพี่
นะ
ค่ะ
ไป
มาแล้วเหรอครับ
มาแล้วค่ะ
มาอยู่ตรงนั้นก็ได้แบ่งกันทำงาน
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเสียงตีกัน เราจะได้รู้
รับฟรีเลยครับ โอ้เบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งมาคนแรกเลย
เวลาที่ออกคือ
โอ้ ตกใจ
โหลดนานเกิน เอาละครับวันนี้ระยะ
นี่คือประกาศอย่างเป็นทางการ
สิบจุดสี่เจ็ดนะครับเวลา
สำหรับใครที่เข้ามางานแล้ว
หนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทียี่สิบ
รอลุ้นรับ
เท่าไหร่อ่ะยี่สิบแปดเพจเฉลี่ยรวม
lucky draw เดี๋ยวเวลา เจ็ดนาฬิกา
เจ็ด
สามสิบนาทีหรืออีกสิบเอ็ดนาที
สิบแปดนะครับเจ็ดหนึ่งแปด
เราจะทำการจับ lucky draw ประกาศให้ทราบกันทั่วหน้า
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค
แต่ว่า
อย่าเพิ่งกลับบ้านถ้าคุณกลับบ้าน
คุณอดนะคะ
คุณอดนะฮะ
เรียบร้อย
ตอนนี้อย่าเพิ่งกลับเลยครับของแจกเยอะขนาดนี้บางคนถือถุงมาแล้วนะครับบอกเลยว่า
เรียบร้อยแล้วครับ
งานลงทานดีๆนี่เองนะครับ
แวะกินน้ำก่อน
ค่ะ
นะ
เอ่อดูจากกระเป๋าคุณพิชชี่นะคะหรือว่ากระเป๋าที่ทางคุณแจ็คได้เตรียมมานะคะใบใหญ่
โอเค จะมีน้ำสมุนไพร
อาเบนไปเตย
นี่กาแฟคูปองด้วยนะครับ
มะตูมต้องใช้คูปองไหมครับ
เบิ้ลได้ใช่ไหมพี่เบิ้ลได้ไหมเบิ้ลได้นะผมชอบมากเลยผมเบิ้ลได้เฮ้ยมีซีเรียลซีเรียลไปยัง
ครับ
ซีเรียลปั่น
ครับขอบคุณครับ
ผมอยากจะลองสักหนึ่งแก้วได้ไหมครับพี่อ่า
น้ำมะตูม
ช่วงนี้หาอะไรกินตามบูธอ่ะเรียบครับ
ความฝันของผมเป็นจริงแล้วครับ
ทุกคนครับเหลืออีก
เจอกับ
สวัสดี
ประมาณ
น้องแพร
ค่ะ
แปดนาทีจะเกิด lucky draw นะฮะจะจับ lucky draw แล้วเออซีเรียลมาแบ่ง
น้องแพรครับวันนี้ใส่อะไรมาวิ่งครับที่งาน HOKA
HOKA ค่ะ
ด้วย
เป็น Sky Flow ค่ะ
เฮ้ย
Skyflow ขอโทษครับ
ค่ะน้องสังขยา มีคนชอบเรียก
น้อง ชื่ออะไรนะครับ
มีคนเรียกว่าเป็นน้องสังขยาชาไทย
น้องสังขยาชาไทย
หรือใครอยากจะชงกาแฟ
วิ่งเป็นไงบ้างคู่นี้
ตอนเช้าก็ได้นะฮะ
ดีก็เรื่อยๆ support ดีค่ะ
เป็นสูตรที่น้ำตาลไม่น้ำตาลนะ
แล้วก็มันก็ มันมันมีแรงส่งไปข้างหน้าด้วยอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็
โอ้ยสุดยอดเลยผมดู
ทำเวลาได้ดีกว่ามัก แต่มักก็วิ่งสนุกอันเลือกไม่ได้เลือกไม่ถูก
อืม โอเควันนี้ลงระยะอะไรครับ
<laughs> ลงสิบค่ะ
ลงสิบเป็นไงครับเวลา
ซีเรียลเหรอพี่
โอ้ยวิ่งกับแก๊งเพื่อนๆ
โอเค
แกงสนุกไหม
ก็ pace หกกว่าก็ชั่วโมงนิดๆใช่
หกว่าชั่วโมงนิดๆ
รอครับ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วครับมีแผนงานอะไรบ้างปีนี้
อา
ปี
ติดตามได้
เฮียครับ
นี้ที่ลงไว้มีสอง
เชิญเลยครับ กินแล้วเฮียกล้ามแน่นดูขึ้นมาหมดเลย
อ่ะถ้าเป็น trail ก็จะมีซี ซี ซี เดือนหน้าที่
หล่อขึ้น
สี่สี่ฝรั่งเศสระยะเท่าไหร่นะครับ
ฝรั่งเศสค่ะแล้วก็ ปลายปี ร้อยโลค่ะร้อยโลค่ะ
ร้อย ร้อยกิโลที่ฝรั่งเศส
คือผมเนี่ยไม่เจอเฮียนานมากที่ถึงมาก
แล้วก็ปลายปีลงเป็นเชียงใหม่
เจอตามโซเชียล
by ยู
เจอแต่เมียเฮียครับผมเจอกับพี่ตูน
ที เอ็ม บีค่ะก็ ระยะก็ ไม่กล้าบอกเพราะกลัวไม่จบ
โอ้โห
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าจะจบ
โอเคเดี๋ยวรอดูรอดูติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ
อยากอยาก
ก็แพรพีรยานี่แหละค่ะใช่
แพรปริยาได้เดี๋ยวผมขึ้นให้เนาะ
นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอุ้ยขอถ่ายกับน้องแพรนะเย้
เย
้ เรียบร้อยครับความฝันของฉันได้ไหมเอ่ยขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เป็นการ
หนึ่งศูนย์สองสาม
เริ่มประกาศจับฉลากรางวัลนะครับจากเลขบิบ
หนึ่งศูนย์สองสามอยู่ไหมครับ
ตอนนี้รอฟังศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งอยู่นะ
อยู่ไหม
ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งจะออกหรือเปล่า รางวัลตอนนี้น่าจะเป็น
นี่เชิญครับ
น่าจะเป็นถุงเท้าหรืออะไรสักอย่าง
มาเลยครับหนึ่งศูนย์สองสามนะครับมาเลยครับ
นี่บรรยากาศรอบๆงานครับ
นี่เลย เชิญเลยครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับมอบเลย อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันนะครับมาเลยฮะ
คือพอได้สัมภาษณ์น้องแพรสั้นๆแล้วก็ไม่อยากถ่ายอะไรแล้วอะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจในงานนี้อีกหรือเปล่านะ
เฮ้ โอเคครับขอบคุณครับผมครับผมครับ
ไม่มีอะไรมาเล่าแล้วอะจบคลิปเลยได้ปะ จบคลิปแค่นี้เลยได้ไหมเนอะ
เชิญครับ
มัน มันใจฟูไปแล้วครับ แหมจะเวอร์ไหมเนี่ย
หมายเลขต่อไปครับ อันนี้คู่ที่สุดท้ายแล้วเนาะคู่สุดท้ายแล้วเนาะ
อ่ะ ไปดูรอบๆก่อนแล้วกันครับ
หนึ่งสี่เจ็ด
เดี๋ยวจะหาว่าคลิป
เก้า
หนึ่งสี่เจ็ดเก้าครับอยู่ไหนฮะ
นี้สั้นไปหน่อย
หนึ่งสี่เจ็ดเก้า อยู่ไหมเอ่ย เข้ามาหรือยังก่อน
เข้ามาเลยค่ะ
นะชั่วโมงครึ่งแล้ว หนึ่งสี่เจ็ดเก้าครับ
เรียกได้ว่าตอนนี้ข้าวปลาไม่หิวแล้วอ่ะเออ
หนึ่งสี่เจ็ดเก้าค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ดเก้า
เพราะว่าแถวยาวมากด้วยครับไม่รู้จะกินอะไรวันนี้
มาอันไหนฮะมีกิฟต์กัด
ข้าวมันไก่ดีไหม
หรือยังไงฮะ
มีจริงหรือเปล่า
หนึ่งสี่เจ็ดเก้าอยู่ไหนครับใครหมายเลขหนึ่งสี่เจ็ดเก้า
ตอนนี้คือแบบ จบแล้วนะเดี๋ยวผม
หนึ่งสี่เจ็ดเก้าครั้งที่หนึ่งครับ
ลองดูก่อนถ้าเจอใครเดี๋ยวจะไปลองสัมภาษณ์ดูแล้วกันนะครับ
หนึ่งสี่เจ็ดเก้า
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงจับรางวัลนะครับ
แล้วต่อไปเป็นรองเท้าอีกสอง
ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งไม่ออกสักที
และหมวกอีกสาม
ที่รองเท้าแล้ว
ตอนนี้จะเป็นช่วงแจกรินคอนสี่นะครับ
โทรศัพท์มีโทรศัพท์ใครหายไหมครับ
รินคอนสี่ที่ยังไม่วางจำหน่ายด้วยนะ
ขออนุญาตนะครับมารับกองอำนวยการนะครับ
รินคอนสี่วางจำหน่ายยี่สิบห้า
นะครับอ่ะมาต่อเลยตอนนี้รองเท้านะ
ยี่สิบห้ากรกฎาคม
รองเท้าเอาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
สี่ ลึกๆลึกๆคนละใบลึกๆคนละใบ
รอดูอยู่ครับว่าจะมี
ลึกๆคนละใบเอา
ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งหรือเปล่า
คนละใบนะ หมายเลขครับ ขึ้นต้นด้วยหนึ่ง
ศูนย์ อ้าวเป็นต้นในหนึ่งก็ไม่ใช่กูละ
และตามด้วยสาม เฮ้ย
โอ้ย
หนึ่งสามและตามด้วยเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
และเลขสุดท้ายครับหนึ่งสาม
ขอให้ไม่อยู่ในงานครับขอให้ไม่อยู่ในงาน
แปดครับหนึ่งสามเจ็ดแปด
หนึ่งสามเจ็ดแปดไม่อยู่
อยู่ไหนเอ่ย
สาม
กลับบ้านไปแล้ว
แปด
มีไหมครับด้านหลังครับหนึ่งสามเจ็ดแปดจะเพิ่งไปไหนนะครับรอลุ้นรองเท้าก่อน
มีไหม โอ้ทางนี้ก็สนุกครับ
เอาโทรศัพท์ครับด้านนี้นะครับเดี๋ยวติดต่อ
ทางนี้ก็กำลังสนุกกันอยู่กับบูธ
หนึ่งสามเจ็ดแปดครั้งที่หนึ่งครับ
จะอ่านถูกไหมเนี่ยเขินอะ
หนึ่งสามเจ็ดแปดครั้งที่
ลาโรส
สอง หาหนึ่งสามเจ็ดแปด
หนึ่งสามเจ็ดแปดไม่มี
ครั้งที่
เอาแล้ว
ครั้งที่สามจับไปครับพี่วิ่งต่อเลยครับ
จับใหม่แล้วครับเอาละ
เอาค่ะหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดแปด
หนึ่งศูนย์แปดแปดอยู่ไหนครับ
หนึ่งศูนย์แปดแปดอยู่ไม่อยู่
หนึ่งศูนย์แปดแปดค่ะ
หนึ่งศูนย์แปดแปดครับครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์แปดแปดครั้งที่
ครั้งที่
ใกล้ลำโพงไปหน่อย
สอง
หนึ่งศูนย์แปดแปด
หนึ่งศูนย์แปดแปดทำที่ สามขออนุญาตจับใหม่ค่ะ
เราจะไม่กลับเอ้ย
ของผมครับเลขต่อไปนะครับเป็นเลขสองตัวครับ
เราจะไม่กลับครับจนกว่า
ศูนย์
เขาจะประกาศว่าตอนนี้รางวัลหมดแล้วนะ
ศูนย์ สามหนึ่งครับ
เผื่อได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปสักนิดนึง
ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งมีไหมมีไหม
นะครับ
ใช่ไหม
ไปดูบรรยากาศใกล้ๆไหม
อะไรนะ โอ้ ปรับให้ง่ายซะด้วยนะครับศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง
โทษครับ
ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งค่ะ
มีไหมศูนย์ศูนย์สามหนึ่งครับศูนย์ศูนย์สามหนึ่งไม่มี
ศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งครั้งที่หนึ่งครับศูนย์ศูนย์สามหนึ่งครั้งที่สองคำปิดท้ายแล้วนะศูนย์ศูนย์สามหนึ่งครั้งที่ สามครับออก
โอเค
ไม่
ไปครับ
มาต่อค่ะ
อยู่ครับไม่อยู่
หมายเลขต่อไปนะคะศูนย์สี่หนึ่ง
มีโอกาสแล้วครับ
แปดค่ะ
โอ้ย
มีไหม
ศูนย์สี่หนึ่งแปดค่ะ
ก็ยังไม่มีครับไม่มีครับ
ใครสมัครต่อพี่วะเนี่ย ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งเก้ามีไหมไม่ไม่มีนะไม่มีศูนย์สี่หนึ่งแปด
เราจะรออยู่ตรงนี้แหละครับจนกว่ารางวัลจะหมดนะ
มีไหมศูนย์สี่หนึ่งแปดครั้งที่หนึ่งครับ
ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งแปดครั้งที่หนึ่ง
เหมือนเล่นเหมือน
ศูนย์สี่หนึ่งแปด
เหมือนหวยแบบ
ครั้งที่สอง
ต้องเป็นสามตัวตรงอะครับ
และ ศูนย์
เอาละครับตอนนี้ก็ <coughs> หลงทางนิดหน่อย หาไม่เจอว่าออกทางไหนนะครับสไตล์ เข้ากรุงนะสไตล์เด็กฝั่งธนเนาะ นานๆจะเข้ามาที่ ใจกลางเมืองแบบนี้ จอดรถไปไหนก่อน หาไม่เจอ ทำไงดี ตามตามพี่เขาไปก่อน เผื่อจอดที่เดียวกับเรา เดินไปเรื่อยๆครับมีเวลาถึงเที่ยง จอดไว้ที่ถ่ายรูปไว้อะพิพิธภัณฑ์รถไฟอะไรฝั่งนู้นอะ ไม่ได้จอดที่สวนรถไฟโดยตรงนะครับเพราะว่า เมื่อเช้ารถมันติด ถือว่าเป็นการคูลดาวน์แล้วกันนะ เอ้ย ผมว่าหลังจากที่ เดิน มั่วๆมาประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมง ผมว่าเจอแล้ว นะครับคิดว่าเจอ ทางออกที่ผมมาอย่างถูกต้องแล้วล่ะครับ น่าจะใช่นะ เออน่าจะใช่นะก็ วันนี้ เวลา จำไม่ได้แล้วเนี่ยเวลาเท่าไหร่วะเดี๋ยวคืนให้ดูได้ไหม ชั่วโมงสิบหกไปช่วงสิบเจ็ดคือเพจเฉลี่ยประมาณ เจ็ดจุดสอง นะครับ คือไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอก ถือว่า mission complete สุดๆนะวันนี้ เออก็ดีใจครับที่ได้เจอเพื่อนๆมีเพื่อนๆมาทักทายอยู่หลายท่านก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่จำกันได้แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ งานหน้าเจอกันอีกทีคือ เอ่อ พระนครเหนือครับ งาน งานที่พระนครเหนือนะเป็นระยะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เกินมินิไปหน่อยอ่ะของผมลงไปประมาณ สิบสองจุดเจ็ด กิโลนะ วันที่ สี่ สิงหาก็เจอกันที่นั่นอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับงานนี้ก็อย่างที่บอก ไม่ได้ถ่ายอะไรมาเยอะเลยอ่ะ คือ ฟิน อยากถ่ายให้นานกว่านี้นะ แต่ว่า เกรงใจนะครับ ก็เอาเป็นว่า โอเค Mission Complete นะครับ ติด Hashtag ไว้เลย Mission Complete นะ ก็ขอบคุณ HOKA ครับ ขอบคุณ HOKA อ่ะ ขอบคุณ HOKA อ่ะรองเท้าก็ HOKA นะครับ ตั้งใจมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ HOKA ทั้งตัวร่างทองขนาดนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ อย่างที่น้องแพรบอกไปเมื่อต้นคลิปนะ Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยว่าคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ไปพร้อมกับรอยยิ้มแบบ กรุ้มกริ่มที่สุด ฟินสุดๆครับวันนี้ สวัสดีครับ